ธรรมะสวัสดี แด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีใจใฝ่ธรรม และมีความเคารพ เลื่อมใสศรัทธา ในพระรัตนตรัย แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เราจะมาพูดธรรมะในหัวข้อเรื่อง เหนื่อยนักก็นั่งพักก่อน อย่าเอาใครมาหนักหัวใจ บางครั้งการที่เราทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก เพียงแค่เพราะความรัก ความผูกพัน สายใย ความห่วงหาอาทร หรือแม้แต่คำว่าหน้าที่ก็ตามที เมื่อใดที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อหวังให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อทุกๆคนที่เรารัก ยอมทุ่มเทให้กับหน้าที่ของตนอย่างถึงที่สุด เคยมีบ้างไหมที่รู้สึกว่าความรัก ความปรารถนาดีเหล่านั้น ที่เราคอยหยิบยื่นให้กับพวกเขาแต่ละคนที่เรารัก มันอาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ปรารถนา หรือไม่ต้องการมันก็ได้ ลูกอาจไม่รักเราเหมือนอย่างที่เรารักเขา พ่อแม่อาจไม่รักเราเหมือนอย่างที่เรารักท่าน เพียงเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการ คนรักอาจไม่เคยเข้าใจในความรู้สึกที่เรามีต่อเขา เพื่อนอาจไม่ใช่มิตรแท้เสมอไป เพียงแค่เพราะเราไม่ได้สมาคมกับพวกเขา กัลยาณมิตรอาจหันหลังให้เรา เพียงแค่เพราะเราไม่มีผลประโยชน์ให้กับเขา เหนื่อยไหม กับความคาดหวังทั้งหลาย เมื่อผลที่ได้คืนกลับมา มันทำให้เราต้องผิดหวัง และเสียใจมาตลอด บางครั้ง เราก็รักคนอื่น มากกว่ารักตัวเอง บางครั้ง เราก็ห่วงคนอื่น มากกว่าห่วงตัวเอง เหนื่อยนัก ก็นั่งพักก่อน อย่าเอาใครมาหนักหัวใจ ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วแต่โชคชะตา แล้วแต่กรรม หรือการกระทำที่พวกเขาเลือก และลิขิต ด้วยตัวของพวกเขาเอง อย่าเอาชีวิตของใคร มาทำให้เราทุกข์ หากเมื่อใดที่เราเชื่อมั่นว่า ความดีนั้นยังเคียงคู่อยู่กับความศรัทธาที่ตั้งมั่น เราก็จงเลือก ที่จะเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระ เป็นคนดี แม้จะไม่มีใครมองเห็น หากสิ่งใดที่เราทำมันไม่มีค่าพอสำหรับใคร ก็จงตัดสินใจเลือกที่จะทำเพื่อตัวเอง แทนจะดีกว่าไหม เพราะอย่างน้อย เราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากจากตัวเอง จงอย่าเป็นทาสของใครไปตลอดชีวิต เพียงแค่เพราะความรักและคำว่าหน้าที่ เมื่อใดก็ตามที่เราตัดเวรตัดกรรม ตัดความผูกพัน ความรัก และความห่วงหาอาทรสิ้นลงได้ เราก็ตัดภพตัดชาติให้ขาดสะบั้นลงไปได้เช่นกัน จงเปลี่ยนความรักที่เจือไปด้วยกิเลส ให้เหลือไว้เพียงแค่ความเมตตา เฉกเช่นวิสัยของพระโพธิสัตว์ ผู้มีความเมตตาต่อเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความเสมอภาคกันอย่างเท่าเทียม อย่าไปยึดมั่นในตัวเขา เรา ท่าน อย่าไปถือมั่นในตัวบุคคลหรือสิ่งใดๆ อย่าไปหมายมั่นเอาว่านั่นเป็นตัวกูของกู เพราะทั้งหมดนี้มันทำให้เราเป็นทุกข์ ความสุข มันอยู่ที่ใจเราที่มันสงบ ปล่อยวางได้ และไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใด เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ ล้วนเป็นสิ่งสมมุติ เพราะคือสิ่งที่เราไม่เคยได้เป็นเจ้าของมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่วันที่เราลืมตาขึ้นมาบนโลกใบนี้ จนถึงวันนี้ แล้วเราจะทุกข์กับมันไปทำไม ธรรมะที่ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังในวันนี้ คงถึงกาลและเวลาอันสมควรแล้ว เราขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วพิภพและจักรวาล จงคุ้มครองและจงปกปักรักษา กัลยาณมิตรทั้งหลาย ผู้ที่ได้รับฟังธรรมทุกๆท่าน ให้ชีวิตนี้จงประสบแต่ความราบรื่น สงบร่มเย็น และมีชีวิตที่ผาสุก แคล้วคลาด ปลอดภัย ตราบชั่วกาลนานเทอญ สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า ศรีมาตุลี แสงธรรม จากบัวดอกสุดท้าย